ว่าดิฉันสั่งพิเศษมาอยู่คือจะมาคือมาไงแต่สู วันเกิดเขามันจะมาใส่ลายๆเลยๆอย่างนี้ไม่ได้ไงมันก็มีชุดเฉพาะของมันอยู่ นี่ชงเย็นเทแท็กซี่เอาน้ำแข็งใส่ได้เลยได้พี่น้อง แต่เราต้องชงน้ำร้อนก่อน ชงด้วยน้ำร้อนก่อนนะ เดี๋ยวชงให้ดูแฮมาแล้วแก้วคู่มาแล้วเห็นไหมเป็นรูปนี้นะคะมีสองด้านรอรับได้เลยเดี๋ยวแอดส่งให้นะคะ
โอ้น้องๆเอามาให้พี่ชีเบิ้งนี่
นี่ใส่น้ำร้อนนิดนึง
แม่น้องๆเอามาให้พี่ชีเบิ้ง
เตียง เดี๋ยวก่อนพาไปดูร้านก่อนแป๊บนึงไปส่งกาแฟเย็นให้เขากัน อ่าแล้วใส่น้ำร้อนไปนิดนึงนะคะชงให้คนให้คาปูชิโน่เขาละลาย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 ก็มาเอาน้ำแข็งใส่เลยทีนี้ นี่คนให้กาแฟละลายก่อน เอาน้ำแข็งใส่ให้เลยนะคะ ใส่น้ำร้อนไม่เยอะนะคนให้ละลายก่อนเข้ากันแล้วก็เดี๋ยวเอาน้ำแข็งใส่ ไปทำกาแฟเย็นนะคะคุณยูเขากินกาแฟเย็นเด้อ ทำไมทำหกแท้ ยูกินกาแฟเย็นนะคะ เอา เป็นยังล่ะ ผู้ชมบางส่วนโอ้เห็นนะนั่น เป็นนี่ยัง ขอบอกเรื่องกาแฟ โอ้ยสัวกันจำกัดกลัว บ่บอกก็ได้สนะเฮ้ยเห็นฉันไปทุบน้ำแข็ง โอเคเดี๋ยวปากหมุดก่อนค่อยว่ากันเนาะเบิ้งเอาค่ะเบิ้งเอา เฮ้ยโฆษณาสินค้าอย่างเดียวเนี่ย ชงกาแฟเย็นได้ซื้อไหม ก็ไปทุบน้ำแข็งก็ซื้อไหม ก็จะดื่มน้ำอันนั้นด้วย เดี๋ยวยังไม่ปักเลย นี่ น้ำแข็งลงไปเลยนะคะ ไปได้เยอะๆทำเป็นกาแฟเย็นไปเลย นี่ อะไรแล้วกัน
แม่ว่ามันออกมา
เจ้ แม่มันมันเริ่มยางแล้วมันแข็งแรงไว้สามหมื่นหนึ่งแม่มันเลี้ยงดี นมอุดมสมบูรณ์คักนมอยู่เมีย
ตัวนี้ชื่อยังจะมี
ตัวไหน ที่ไหน
ชื่อน้ำตาลน้ำแข็ง
ไหนดู ไปบ้าง โอ้ ตัวสุดท้ายตัวผู้ไหมยกดูสิ
ตัวบุ
ตัวผู้ก็ชื่อไอ้นั่นไงชื่อ อุด้งไง
โอ้
อุด้งครับพี่ขีตั้งเอง
นี่มาเหยียบลูกแห้งเถอะลูก
ไม่เหยียบแห้งดอก เขาว่ามีแห้งอันอุ้มลูก ปากเขาน้อย
มาทับลูกมันห่วงอะนะ
ไม่ทับ นี่นะคะทำเป็นกาแฟเย็น ใส่น้ำแข็งลงไป ว้าวเย็นแล้วค่ะนี่ คาปูชิโน่เย็น
พี่ซี
ดูแก้วตั้งแต่แก้วก็เป็นตาเซฟแล้ว เกี๊ยวไปไว้ห้องจากใบว่าแก้ว เอาปะ เอาไปเป็นที่ระทึกปะ เอาไหม เอาไหมนี่
โอ้ยยังมีพี่ซีก่อนแม่
เดี๋ยวเราไปดูเขาไม่ตอบคำถามหรอกกี้กี้ย่ายน้องเครียดนะเกีย
บอน้องฟ้าให้ปวดค่ะ โอ้ยพี่ซีก่อนซีก่อน
นี่นะคะกาแฟเย็นอ่ะ ยั่ว แน่น
ขอบคุณค่ะ
เอาไปไว้เป็นที่ระทึกปะ แก้วเบิ่งดูชอบไหม นี่นะคะยูมิ ยูมิอยู่ตรงนี้
ตัวนี้ชื่ออย่างนี้
ตัวที่รูปหัวใจชัดๆซื้อน้องนัดตัว
นัตโตนัตโตมาพี่ซีเลยค่ะ
มาหลายบอนอได้ได้หมื่นกว่าบาทค่ะ
นัตโตฮาพี่ซีอู้นัต
โอ้ยอย่าอุ้มไรนั่นลูกเออไรนี่ตัวนี้ชื่อนัดโตนะคะ
โตมันไม่ค่อยแพงตัวนี้มันแพงไอ้อุดง
นี่ นัดโต
มันคือแพงไอ้อุดงวะ
ให้ให้โลกมาสองอัน
เออ
นัดโตให้คนแรกเลยรูปหัวใจชัดมากเหมือนแม่เลย
น่ารักจังลูก
สีเดียวกับแม่ห่วงมันกับห่วงด้วยกัน
มันบ่ค่อยมานำไอ้อุดงมันนำเลยดิ
มันคือ
นั่นน่ะนอนมือพี่ซี
นัดโตอ้วนมันสร้างอีนี่กินนมไหล <laughs> เห็นนมเห็นนมบ่ออกกับบักกันนั่นมันกับน้ำได้บักกันซูโม่น่ะซูมันอ้วนบ่น้ำได้อ้วนอินอินน่ะ มันน้ำซุ่มใจจอย <laughs> เอียนมิดโซดมันกับน้ำ ซุ่มนั้นบ่ค่อยกวนนมมัน
นัตโตจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บมาแน่แน่เบิ่งหน้า
เอากินกาแฟเย็น เดี๋ยวจะไปชงน้ำนะ
อู้
ให้ดูให้ยายดูหน่อยมาคุณยายดูหน่อยนะคะ
บอมันสิกัด
บอกจ๋า
นัตโต
ตัวนี้ตัวที่สามที่ให้ให้ลกเรามานะคะ กับตัวสามกับสี่ที่เขาให้ ให้โซ่คุณยาย
น้อยก็หนูอีกอ่ะอ่ะอ่ะลูกอ่ะอ่ะเออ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 
อ่ะ อันนี้ก็อุ้มกัน บาระวังมันระวังมันกัดมานี่มานี่อ่ะมานี่ใส่มือ
อืม
ยูมีหน่อยกว่านี้ที่ไหมไหม
ชา
อ่า
บัวล่ะอีมีมันยางได้แล้วยาง
สองเดือน อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวยายไปให้
เบิ่งเอาคืนแน่หันมันจะกัดลูกโอ้ยแม่ก็ได้
อ่าเดี๋ยว ไปแล้วไปแล้วมันห่วงหนู
นอนทับอีตัวขาวดิดิ
มันห่วงไว้ไปมาหม่ำมมเด้อ มาหม่ำเด้อยูมีขอบคุณนะ ลูกสี่ตัวนะคะเขาบอกหมาเป็นหก เดี๋ยวหน้าเป็นหกเขาจะเลยตีไม่ตรงกับเลขที่หมอดูให้มา
โอ้มีแฮง
คนไปไหนหมดอ่ะคนไปดูพีพีไลฟ์อินสตาแกรมเหรอเลิกไลฟ์หรือยัง
ลงแล้ว
ลงหน่อยป่ะมาหาดิฉันเดี๋ยวนี้ เอาบ้านในแก้วใส่ไปใบหนึ่ง
ฮะ
เอาไปไว้ห้องไหม
บ่ไปนี่ล่ะ
ไม่อยากเห็นเจ้าของเป็นที่ระทึกเถอะ
<laughs> อยากอาย
นี่ไอ้อย่าง มีแก้วคู่ที่อยากไอ
อยากกินตำบักหุ่งเว้ย
อ๋อติ๊กต็อกพี่พี่ปิวเป็นยังล่ะไม่ใช่อย่าง
ไล่ยิงปืนเด็กน้อย
เมื่อกี้เนี่ย
ไล่เล่นปืน
ว่าละตัว เมื่อไรจะไปตากผ้าครับอันนี้คุณพ่อคุณพ่อก็เฝ้าอย่างนี้ทั้งคืนนะคะ คุณพ่อเฝ้าลูกเหรอครับ คุณพ่อครับโอ้ บอกพี่กี่สิไหนลูกหนูอยู่ไหน คุณพ่อเฝ้าลูกทั้งคืนครับ เดี๋ยวจะไปทำผัดกะเพรานะครับ เดี๋ยวผมไปเฮ็ดผัดกะเพรา สลับกล่องกัน
เฮ็ดมื้ออื่นเช้าได้บ่กี้กินตำบักหุ่งแล้วสิไปนอนแล้วนี่
ที่ตามเองเถอะ
นี่ดิ
ที่ซื้อเอาอะไรเตี้ยมาท่านเฮ็ดก็ได้สนะ ยังไม่ทำก็ได้ถ้างั้นอ่ะ เดี๋ยวไปป่าหมก นี่กินมื้ออื่นแม่นปะ
แม่น
เดี๋ยวจัดให้เอามาไว้ก็ได้ตอน อย่าลืมมาพี่เด้อสนะได้ยินปะแม่จะไปธนาคารไปทำธุระให้เสร็จ แล้วมื้อแลงที่บ่กินอย่างอีกเลย
บ่
เหรอ ถ้างั้นจะไลฟ์สดอย่างนั้นนะ เราไปพาแตงโมกัน จะกินน้ำอันนี้ชงน้ำก่อน ชงน้ำ หาแนวส้มแนวเดิมตัวบายมาก มันต้องสดชื่นค่ะ จะชงน้ำอันนี้เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะสดชื่นบ่กาแฟเย็น อยู่บะอยู่ในห้องมีน้ำบ่
นี้
น้ำอย่างที่พากันกินขวดใหญ่ๆน่ะเกีย
น้ำด่าง
มันคืออย่างวะบ่เข้าใจ
น้ำไม่กดนี้
มันดีก็สุขภาพดีต่อสุขภาพบ่
อี
เด้ ชงกัน วันเกิดพี่พีชุดพี่แบบนี้เลยของหนูว่านี่หนูซื้อไว้แบบใส่หนูปักใส่สไตล์นี่เด้แต่ก่อนเป็นสาวหนูก็ใส่เสื้อแบบโบฮิมูฮิเมียนผูก
เนี่ย
เยอะมากในตู้อะ เยอะจริงๆตอนท้องก็ใส่มีชุดแบบคุมท้องโบฮีเมียนด้วยนะตอนท้องคุณอยู่อะแต่ให้เขาไปเยอะแล้ว มีว่าจีสติงคนท้อง <laughs> เย้แม่ท้องอีหล่าแม่ใส่ไปทั่วอีหลีเลย มีว่าจีสติงคนท้อง มันนี่ก็ใส่กางเกงแบบสีขาวมันวันนั้นต้องใส่จีสติงไงท้องไปได้กระเบือนใส่พี่น้องไปดูคอนเสิร์ต เอ เอฟ คอยอัน เป็นคนที่มักเบิ่งคอนเสิร์ตเห็นไหม ตอนนี้ ไปเบิ่งคอนเสิร์ต เอ เอฟ ผ้าหอบท้องคุณอยู่ไปเบิ่งคอนเสิร์ต ฉันหัวจะของอยู่สูหาสอรอเสียเหลียอีหลีเด้ ผัวกับว่าได้ยุ่นแหมเขากับ อยู่อยู่แต่เจ้าของแต่ว่าไม่เคยทำให้ตัวเองเป็นคนท้องที่เหงาเลย ฉันอยากไปไหนฉันก็ไปแต่ว่าไม่อันตรายก็คือ save ลูกตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ทำงานปกติ แต่ว่าคุณสาไม่ให้ทำงานช่วงท้อง มีแต่ลูกน้องที่ทำร้านเสริมสวยให้ตอนนั้นตัวเองก็แบบงดไปร้านเลยเพราะว่างดโดนเคมีเลยเพื่อลูกแต่ว่าก็ยังไปช้อปปิ้งไปเที่ยวกินข้าวกิน อะไรแอบไปดูคอนเสิร์ตได้แต่ว่าต้อง save ท้องตัวเองแล้วไม่ไม่ใกล้บุหรี่ไม่ใกล้อะไรอย่างเงี้ย ก็ไปอยู่ดี ให้เพื่อนมารับไป อาจจะเป็นคนท้องที่แต่งตัวสวยไปหาดูคอนเสิร์ตพาคนอยู่หอบทองเยงเลียงเยงเลียงไป อยากไปเยาวราชก็กลับไปก็อยากไปอัน ประตูน้ำก็กลับไปไปช้อปปิ้งสยามไปซื้อชุดคุ้มทองสยามก็กลับไป คนเดียวค่อย อีหลีได้เกียทองอีหลาแม่สมบูรณ์สมบัติอยู่นะ แต่ว่า เป็นคนที่ชอบแต่งตัวทันท้องคุณอยู่อะ ต้องปากแดงมีสร้อยหมูห้อยคอ